สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงปอก็ ย้อนรอยนิราศพนมอีกนะครับ ซึ่งท่านเจ้าคุณเกศอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ประพันธ์นิราศพนมไว้ตั้งแต่ปี 2502 นะครับ ซึ่งลุงปอก็พาพวกเรา ย้อนรอยในปี 2564 นะครับ ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากดูน้ำดูวิวทิวทัศน์ ดู พวกต้นไม้ต้นไร่ สัตว์น้ำสิ่งที่อยู่ในริมคลองศก นะครับ ซึ่ง ไหลไปออกแม่น้ำตาปี ครับ ก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ลุงปอก็ได้รับ การ ภาพถ่ายนะครับ วิดีโอ จาก อาอ้นนะครับบรรลือศักดิ์เรืองชัยเจ้าของสวนเกษตรลำบาง นะครับหมู่ 7 ตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งนิราศพนมก็ได้ย้อนรอยไปตามริมคลอง ครับ เมื่อ 30.50 รีบแล่นเลี้ยว มาถึงเชี่ยวลูกช้าง อยู่กลางแหล่ง หินเป็นรูปลูกช้างร่างตะแคง น้ำเชี่ยวแรงคลื่นคลั่ง เป็นวังวน ขับเรือรุก บุกเชี่ยวเลี้ยวไปซ้าย สายคัดท้ายขาดขวางอยู่กลางหิน หัวระเบน แอนแฉลบ แอบน้ำวน หยุดเครื่องยนต์ซ่อมสาย คัด ท้ายพลัน นะครับ ก็ มาดูว่าสภาพปัจจุบัน ริมคลองซึ่งตอนท่านเจ้าคุณขึ้นมาก็มีความอุดมสมบูรณ์บ้านคนก็ไม่มี นะครับ ชุมชน นี้มีคนตั้งอยู่น้อยตอนนั้นหรือแทบไม่มีเลย ครับ ซึ่ง เชี่ยวลูกช้างเนี่ยนะครับอยู่เหนือจากเชี่ยวซ่าน ขึ้นมานะครับ ก็ มีหินระเกะระกะนะครับเป็น ลูกช้างก็คืออย่างที่ท่านเจ้าคุณเขียนไว้นะครับอยู่กลางเชี่ยว เป็นหินนะครับเป็นหินที่เป็นรูปช้าง ตัวเล็กๆนะครับ ช้างตัวเล็กๆอยู่หัวเชี่ยวเลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็มองเป็นรูปร่างดีพอหลังๆนี่ผ่าน การเวลา นะครับน้ำเชาะน้ำพัด แท้นี่นะครับนี่ ได้เห็นเป็น แค่ก้อนหินนะครับดูไม่ออกว่าเป็นรูปช้างแล้วนะครับ ก็เมื่อตะกี้แหละนะครับ ซึ่งอยู่หัวเชี่ยวเขาเรียกว่าเชี่ยวลูกช้างนะครับ ซึ่ง ใต้เชี่ยวลูกช้างก็มีวังนะครับมีวังน้ำวน ซึ่งลึกมากสมัยนี้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่แล้วแต่คลองตื้นเขิน นะครับตื้นเขิน นี่ก็คือช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงหน้าแล้ง น้ำก็ให้พวกเรา คนที่ ไม่เคยลงคลองนะครับ ก็อาอ้นก็พา ย้อนรอยนะครับ ย้อนรอย ขับเรือถือหางเรือเรือหางยาวนะครับ ก็ให้เราดูริมคลองศกในตอน นี้ก็อยู่ในพื้นที่หมู่ที่7ตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยู่ไม่ไกลจากบ้านลุงบอเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งน้ำก็ใสสวยยังใสสวยอยู่แต่ว่าตอนนี้ดื่มกินไม่ได้แล้วนะครับมีสิ่งเจือปนเยอะสมัยลุงพอเด็กๆเนี่ยเขาก็กินน้ำคลองนี่แหละใสสะอาด นะครับ นี่ก็คือตอนที่เป็นเชี่ยวนะครับตอนที่เป็นเชี่ยว ก็มีวังนะครับมีวังก็ ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนนะครับก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามลุงพอด้วยนะครับ